บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดทองคำวันนี้นะครับ เมื่อวานวันจันทร์นะครับ ทองคำมีนะครับ แรงวิ่งเทลงแล้วก็วิ่งซื้อกลับนะครับ ขายลงก็ซื้อกลับทองคำนั้นวิ่งเป็นกรอบ sideway นะครับของเมื่อวานเรายังอยู่ใน นะครับในแนวโน้มของแรงเทรนขาขึ้นอยู่ ดังนั้นทองคำเรายังมองว่าเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจึงให้ความสำคัญกับ โซนแนวรับ swing low โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่ราคา 3332.34 ถึง 3289.11 กลยุทธ์ในการซื้อขายทองคำวันนี้นะครับ เราจะรอให้ทองคำนั้น retest pullback ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ swing low เมื่อราคาทองคำลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ swing low ได้แล้ว เราจะรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA buy ของแท่งเทียน time frame H1 มีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA buy เราจะ buy กลับขึ้นไป เก็บ TP ที่ราคา 3378.10 Stop Loss นั้นอยู่ที่ราคา 327904 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่ของทองคำ ในวันนี้นะครับ